ท่านดร.ชำนาญ ท่านนี้ท่านเป็นผู้บริโภคจริงๆนะคะใช้แล้วท่านมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นมากๆท่านขอเข้ามาแชร์เองเลยนะคะ แล้วท่านก็พูดได้น่าสนใจมากแล้วทุกคนฟังก็ประทับใจเห็นภาพเลยนะคะว่า ส่งเสริมให้สุขภาพของท่านนี้ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวพละกำลังมากขึ้นนะคะสามารถทำงานได้ดีที่สำคัญเลยก็การความคิดวิเคราะห์การทำงานเกี่ยวกับสมองท่านก็พบว่าดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็เป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะคะให้กับท่านด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพทั่วไปของคุณผู้ชายทั้งหลายก็ปรากฏว่าดีขึ้นแล้วที่สำคัญท่านหล่อขึ้นด้วยก็คือว่าผมด้านหลังของท่านเห็นไหมคะตอนแรกที่ท่านโทรมาเล่าให้ฟังภรรยาท่านโทรมาเล่าให้ฟังอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเลยจนกระทั่ง เขารีบส่งรูปมาให้ดูนะคะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนปีใหม่ของปีนี้ค่ะนะคะท่านก็บอกว่าชัดเจนเลยนะคะอาการเหนื่อยเพลียจากการขับรถระยะยาวๆนี้ไม่มี เสร็จแล้ววันที่มีโอกาสมานั่งคุยกันท่านก็เล่าให้ฟังถึงการ ใช้สมองในการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาปรากฏว่าท่านรู้สึกว่ามันทำได้ดีขึ้นมากไม่ตื้อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็ขอ confirm ในทุกๆเรื่องเลยนะคะรวมทั้งเรื่องของคุณผู้ชายด้วยนะคะ อีกท่านหนึ่งเป็นตัวอย่างของผู้หญิงอายุ 62 ปีอันนี้ก็ใช้ทั้งสามีภรรยาเลยค่ะ นะคะเป็นอาจารย์นักจิตวิทยาคนหนึ่งผู้หญิงก็ท่านเป็นอาจารย์พยาบาลนะคะทางด้านแผนกสู ท่านก็สังเกตได้ข้อมูลในเชิงประจักษ์ กำลังแรงขึ้นเยอะเลยมีพละกำลังเยอะท่านชอบออกกำลังกายก็สามารถทำได้ยังวิ่งได้วันละหลายๆกิโลอยู่สมาธิก็ดีขึ้นมากโดยเฉพาะท่านอาจารย์อวยชัยอาจารย์ผู้ชายเนี่ยนะคะท่านเป็นนักจิตวิทยาคลินิก แต่อีก part หนึ่งของชีวิตท่านเนี่ยท่านสนใจเรื่องการปฏิบัติค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นก็จะ observe ตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่สังเกตกันได้ก็คือไม่มีอาการเป็นหวัดเลยไม่มีอาการติดเชื้อง่าย อารมณ์เย็นขึ้นนะคะเพราะอาจารย์นิตยายังติดที่จะมีอารมณ์เหวี่ยงๆอยู่บ้างในบางครั้งเพราะการทำงานอะไรเป็นอาจารย์พยาบาลงานค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าไม่สตริกหรือไม่เข้มงวดมากนักเนี่ยนะคะงานมันก็จะได้คุณภาพที่ไม่ค่อยดีนะคะซึ่งตัวเนื้องานเป็นเนื้องานที่สำคัญมากในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ก็ปรากฏว่าท่านสามารถควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างดี ขณะเดียวกันทั้งสองคนนี้ก็มีการตรวจวัดข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วย เทโลเมียร์ยาวขึ้นชัดเจนความดันโลหิตดีขึ้นระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเซลล์ทีพิฆาตของท่านอาจารย์อวยชัยนี้ก็ดีขึ้นและที่สำคัญก็คือหน้าที่ไตนะคะอันนี้ซึ่งได้จากการตรวจเลือดของท่านอาจารย์อวยชัยก็ดีขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะผู้ชายสูงวัยเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องโรคไตเข้ามาได้ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้บริโภคโดยตรงเลย อาจารย์นายรัตน์อายุ 63 ปี ท่านมีความกังวลว่าบ้านท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความดันสูงทั้งบ้านเลย แต่ตัวเองไม่อยากไปเข้าคิวต่อแถวที่จะต้องเป็นความดันเหมือนพี่ๆด้วย เป็นน้องเล็กของบ้านแต่อายุ 63 แล้ว แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวนวัตกรรม จากการศึกษาค้นคว้าก็พบว่าตัวนี้มันไม่มีสารเคมีเลยนะ มันเป็นสารที่สกัดมาจากพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็มีการทำวิจัยในคนชัดเจน เพราะว่าอาจารย์ปิยากับอาจารย์นายรัตน์เนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วนะคะ ในการที่เราไปดูแลสุขภาพพวกเด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นตามโรงเรียนประจำเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยสนใจก็ลองได้ใช้ดู ก็ปรากฏว่าท่านก็ไม่มีปัญหาความดันสามารถควบคุมได้ค่อนข้างดี แต่สิ่งที่ตามมาก็คือผิวพรรณดีขึ้นนะคะ อ่อนเยาว์ขึ้นให้เห็นชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญออกกำลังกายได้ดีขึ้นด้วย สามารถเข้าสู่กิจกรรมที่เป็นการเดินหรือการวิ่งมาราธอนเนี้ยก็สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้เรื่อยๆทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ
มีคำถามครับอาจารย์ ตัดมดลูกแล้วต้องทานนานแค่ไหนคะ
ตัดมดลูกแล้วต้องทานนานแค่ไหน ต่อให้ไม่ต้องตัดก็ทานตลอดไป ทำไมอาจารย์ถึงใช้คำนี้ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเอาชนะธรรมชาติ นะคะ เราไม่สามารถรับประทานอาหารตามปกติต่อให้เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่ปริมาณก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราย้อนวัยได้ชะลอวัยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยตัวนวัตกรรมเข้าไปช่วยเสริมเข้ามานะคะ ให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการหรือไปกระตุ้นให้มีการสร้างตัวเทโลเมียร์ให้ยาวมากขึ้นหรือทำให้สั้นช้าลง เพราะฉะนั้นการรับประทานตลอดไปเนี่ยค่ะดีที่สุดนะคะ ถ้าไม่งั้นแล้วพอขึ้นได้ก็จริง แต่หลังจากนั้นแล้วก็จะลดลงมาตามธรรมชาติเลย เพราะว่าเทโลเมียร์นี้คือเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆ ตั้งแต่แรกเกิดปั๊บเทโลเมียร์ก็จะเริ่มสั้นลงแล้วนะคะ และเกิดจะยาวที่สุด หลังจากนั้นพอทำหน้าที่ให้เซลล์มีการเจริญเติบโต เต็มที่ทุกอวัยวะสมบูรณ์ก็คือการที่เราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ค่ะ ปั๊บโดยธรรมชาติก็จะให้เทโลเมียร์เนี่ยหยุดทำงานแล้ว หมายถึงตัวเอนไซม์เทโลเมเรสเนี่ยหยุดทำงาน เทโลเมียร์ก็จะค่อยๆสั้นช้าลงไปอีกทุกอวัยวะก็จะเข้าสู่ภาวะเสื่อมถอย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากกระตุ้นให้ตัวเทโลเมียร์ฟื้นฟูขึ้นมาได้ เราก็จะต้องใช้ตัวช่วยพิเศษเข้าไปช่วยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเราอาจจะต้อง boost ตัวเองด้วย 3 เดือนแรกในขณะที่สูงหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงมาใช้บำรุงรักษาร่างกายไปตลอดนะคะ เสร็จแล้วทุกคนจะรู้เองว่าถ้าสมมุติเราดีขึ้นแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์สเปะสปาจิปาถะซื้อตัวโน้นตัวนี้มากินตามกระแสไม่ต้องเลยนะคะ ลองทดลองใช้ดูนะคะค่ะแอดมินว่าไงคะ
มีคำถามครับอาจารย์ครับจากคุณสิริพรครับน้ำตาลในเลือดปริ่มคือ100ถึง110ไม่ได้ใช้ยาลดน้ำตาลในเลือดสามารถใช้นวัตกรรมตัวนี้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เลยนะคะ เพราะน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยดีที่สุดไม่ควรเกิน 100 ถ้า 100 ถึง 125 126 เนี่ยถือว่ามีภาวะพร่องของการใช้กลูโคสในเลือดละ กลุ่มนี้พร้อมที่จะพัฒนาไปเป็นเบาหวานได้ตลอด แต่ถ้าน้ำตาลในเลือดเกิน 126 ขึ้นมาเมื่อไหร่แสดงว่าคุณเข้าข่ายเป็นเบาหวานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรีบถอยตัวเองลงมาตั้งแต่แรกก็ดีค่ะนะคะ ขณะเดียวกันอย่าลืมนะคะ ต้องคุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะ ไม่ใช่จะใช้แต่ตัวช่วยขณะเดียวกันขอมีพฤติกรรมเลวร้ายไปตลอดอันนั้นก็คงจะแข่งกันยากหน่อย อย่างเก่งก็คือไม่แย่ลงนะคะ แต่ก็คงไม่ได้ดีขึ้นค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้เป็นพี่สาวคนโตของอาจารย์นายรัตน์เมื่อกี้อาจารย์นายรัตน์อายุ 63 อันนี้เป็นคุณสุคนอายุ 73 ปี นะคะ ท่านเป็นอดีตเลขาอธิบดีกรมศุลกากรหลายสมัยต่อเนื่องกันตลอดเลย ยึดตำแหน่งนี้ไว้ตลอดเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าท่านเห็นน้องสาวว่าทำไมดูสาวขึ้น ดูสวยขึ้น แล้วก็ดูแข็งแรงขึ้น ท่านก็เลยอยากบ้าง และที่สำคัญก็คือคุณสุคนได้เป็นคนที่ทานอะไรยากมาก ไม่เคยทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยใช้นวัตกรรมอะไรมาก่อนเลย ก็หันมาสนใจ เอ๊ะอาจารย์นายรัตน์ใช้แล้วดีก็เลยใช้บ้าง สิ่งที่ได้ก็คือว่ารู้สึกการทำงานของตาดีขึ้นนะคะ ตอนแรกมีปัญหาตาเสื่อมนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าใช้แล้วสายตาดีขึ้นสามารถขับรถไกลๆได้ เพราะถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่เป็นคนชอบขับรถ อารมณ์ดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือชอบว่านวัตกรรมอันนี้เป็นสารจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็แฮปปี้ไปแล้วตั้งแต่พี่สาวคนโตจนถึงน้องสาวคนเล็กนะคะ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เหมือนกัน นะคะ อันนี้เป็นช่างเสริมสวยอายุ 69 ปีแล้วนะคะ ได้เริ่มใช้นวัตกรรมมา สิ่งที่ได้มาก็จะใกล้เคียงกันกับ 2-3 ท่านที่ผ่านมาแล้ว นะคะ เพราะปกติช่างคนนี้จะทำงานเช้ามาก ตื่นประมาณตี 3 ตี 4ทุกวัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยนอนกลางวัน นะคะ ก็ปรากฏว่าร่างกายเขาก็แอคทีฟดีทำงานได้ตลอดทั้งวันไม่เพลียไม่เหนื่อย เพราะว่าช่างผมนี่ต้องยืนทำงานตลอดเวลา แล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะ อารมณ์จะต้องดีแน่นอนนะคะ เพราะบางทีต้องปะทะกับลูกค้าซึ่งมีอารมณ์แปลกๆกันมาตลอด ภูมิคุ้มกันดีขึ้น บ้านนี้ไม่มีใครติดโควิดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือตอนนี้ทุกคนในบ้านก็ใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา อันนี้ก็ยืนยันได้อีกรายหนึ่งนะคะ ลายสุดท้ายนี่เป็นลายที่สนุกสนานมาก อันนี้ยังตัดมาเฉพาะข้อความที่ธรรมดาธรรมดาไม่ให้หวือหวาเกินไป แต่จริงๆแล้วถ้าฟังเธอเล่าแล้วจะรู้สึกว่าหวือหวามากเลยทีเดียว นะคะ อายุ 62 ปี คือเริ่มต้นจากมีความรู้สึกเป็นไวรัสตับอักเสบบีมาตลอด เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพาหะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ทานยาต้านไวรัสมาตลอดเพื่อที่จะ control เอาไว้ นะคะ แต่ไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรง ก็สนใจว่าตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ มันจัดการกับไวรัสได้ไหมเพราะฉะนั้นเธอก็กังวลมากว่าผลสุดท้ายไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยจะทำร้ายร่างกายเธอมากไปกว่านี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นไปได้สามารถที่จะหยุดการใช้ยาต้านไวรัสได้ไหม เธอก็เริ่มใช้ 3 แคปซูลเช้า แล้วก็ 3 แคปซูลก่อนนอน นะคะ ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยนอกจากไวรัสตับอักเสบบีแล้วเธอจะเริ่มมี ความรู้สึกเหนื่อยง่าย เบื่อเบื่อกับภารกิจหน้าที่การงานจะมีอารมณ์แปรเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ จะถามว่าวัยทองไหมมันก็วัยทองมานานแล้วเนาะ62 ปีแล้ว แต่ความรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นมากขึ้นมันเริ่มชัดเจนมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็เสียดายภาระหน้าที่การงานของตัวเอง เป็นภาระหน้าที่การงานที่ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วก็สามารถช่วยเหลือดูแลคนได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ก็เลยสนใจรีบกลับมาฟื้นฟูตัวเองดู ก็ลองใช้ไปได้1 เดือนนะคะ สิ่งที่เธอได้ก็คือมีความรู้สึกว่าใจเย็นขึ้นนะความดันดีขึ้น นอนหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะ เผชิญกับความเครียดได้มากขึ้น เพราะงานที่เธอทำเนี่ยค่อนข้างจะมี ก่อให้เกิดความเครียดได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะคะ แล้วช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอมีอาการใจสั่นใจสั่นนี่ค่ะฉันเข้าใจว่าคงเป็นใจเต้นเร็ว นะคะ พอมันเพลียมากๆเหนื่อยมากๆอาจจะมีใจเต้นเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้อาการตรงนี้ดีขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น และที่สำคัญเธอรู้สึกว่าหุ่นเธอดีขึ้นด้วยหน้าท้องเธอลดลงด้วยใน1 เดือนแรกนะคะ ลายนี้เป็นลายที่สนใจจริงจังก็คือมีการตรวจวัดเทโลเมียร์แล้วก็ค่า CD4 CD8 อะไรพวกนี้ด้วย พอ 3 เดือนผ่านไปก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ค่าเทโลเมียร์ดีขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นย้อนวัยไปได้ประมาณ 3 ปี นะคะ เพิ่มขึ้นได้ถึง 192 base pair แล้วก็รู้สึกว่ากลับมาชีวิตกลับมาสดใส happy มากเลย ทั้งในเรื่องของการงาน ทั้งในเรื่องของที่บ้านนะคะ ผิวพรรณอะไรทุกอย่างดีขึ้นหมด ความสุขของชีวิตคู่ก็กลับขึ้นมาดีขึ้นมากๆเลยทีเดียว แต่ก่อนไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ก็อาจจะถดถอยไปตามอายุ แต่ปรากฏว่าพอตอนหลังรู้สึก active มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เลยทานกันทั้งบ้านเหมือนกันค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าเรื่องของวัยทองเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเกิดขึ้นแน่นอน ขณะเดียวกันวัยทองนี่จะเป็นสาเหตุที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการขาดฮอร์โมนทำให้ขาดฮอร์โมนเพศลดลงเนี้ยก็จะทำให้ตัวเทโลเมียร์สั้นลง จะเป็นที่มาของอาการวัยทองแล้วก็การเสื่อมถอยของร่างกาย on top เข้าไปอีกรุนแรงมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราลองติดตามเก็บข้อมูลจากผู้บริโภคทั้งหมดของการใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นวัยทอง จนกระทั่งวัยทองผ่านไปแล้ว 5-6 ปี 10 ปี 10 กว่าปีเนี่ยก็ปรากฏว่าสามารถช่วยฟื้นฟูได้หมดนะคะ ทุกคนก็จะมีสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจดีขึ้น ความรุนแรงของโรคเรื้อรังทั้งหลายก็จะลดน้อยลงนะคะ บางคนก็สามารถที่จะลดแล้วก็งดการใช้ยาที่รักษากันมานานมากแล้ว เพราะการใช้ยารักษาโรค NCD ทั้งหลายก็คือเป็นการรักษาที่ปลายเหตุนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ไปแก้ไขที่ตัวต้นเหตุแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ยาที่เราต้องใช้เพื่อรักษาปลายเหตุเนี่ยลดน้อยลงได้ ตับไตเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นด้วย ไม่ต้องเสี่ยงต่อการใช้ยาไปนานๆ เพราะว่าการที่เราใช้ยาไปนานๆจะทำให้ตับและไตเนี่ยทำงานมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะขอฝากเอาไว้แล้วที่สำคัญเลยก็ขอให้มีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ ง่ายๆเลยวันนี้ทำให้ได้เดือนนี้ทำไม่ได้คือหัดนอนให้พอ นะคะ แล้วก็เริ่มไปออกกำลังกายกันบ้าง ใครที่ละเลยไปบ้างอ้างโน่นอ้างนี่ ฝนตกงานเยอะอะไรอันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนั้นมาเป็นของปกติสำหรับชีวิตคนทั่วๆไปที่ยัง active อยู่ แต่เราต้องแบ่งเวลากลับมาดูแลร่างกายเรา เราใช้เขามาหลายสิบปีแล้วนะคะ อย่าลืมละเลยที่จะดูแลเขานะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีเท่าไหร่เนี่ยรับรองชีวิตอนาคตข้างหน้าเราก็จะยิ่ง happy มากขึ้น สดใสมากขึ้นนะคะ ไม่งั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ผลสุดท้าย เอาไปรักษาพยาบาลทั้งหมดเลย และที่สำคัญคือบางรายกู้กลับมาไม่ได้ กู้ร่างกายที่โทรมแล้วกลับมาไม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอาการวัยทองค่ะ ปวดหัว นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่พอ มีอาการเหนื่อยล้า ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะ หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดขา ปวดหมดเลยค่ะ ทานนวัตกรรมวัฒนชีวาไป 4 สัปดาห์ รู้สึกว่าอารมณ์เย็นขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย โดยรวมดีขึ้นหมดเลยค่ะ คือปลดล็อกทุกอย่างเลย ไขมันหน้าท้องยุบลงยังเห็นได้ชัดเลยค่ะทั้งๆเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกายแต่หน้าท้องก็ยังอยู่รู้สึกว่าเสื้อหลวมเข้ารูปเข้าทรงได้กระตือรือร้นอยากไปออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนล้าไม่อ่อนเพลียเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็กลับมาทำงานต่อ <laughs> ทำให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะดีใจมากเลย ย้อนวัยไปถึง 23 ปีรู้สึกว่าดีมากเลยค่ะสดใสมากขึ้นผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะเซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 11% ค่ะไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งและเชื้อไวรัสต่างๆ
มันจะทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นมันจะย้อนวัยได้นะย้อนวัยไปกี่ base pair อะไรเงี้ยนะมันนับเป็นอายุได้แต่สำหรับตัวผมผมไม่วัดผมจะเชื่อผลเชิงประจักษ์มากกว่า ผมที่บางเนี่ยนะมันควรจะขึ้นนะถ้าผมย้อนวัยได้จริงๆนะไอ้ผมที่มันเคยเส้นเล็กๆรู้สึกว่าผมมันฟูขึ้นมาไอ้ด้านหลังผมไม่ได้สังเกตมันหรอกแต่ภรรยาผมเข้ามาดู เขาบอกเอ้าเฮ้ยพี่ทำไมผมเยอะล่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก็ถ่ายรูปด้านหลังมามันรู้สึกมันเยอะจริงๆนะ วัดความดันดูมันก็พอจะโอเคอะตัวบนก็140ตัวล่างก็80กว่าซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอใจ สังเกตได้ว่าร่างกายเราอึดขึ้นนะเหนื่อยช้าลงขับรถไกลๆผมจะสลับกันชั่วโมง2ชั่วโมงก็ให้ภรรยามาขับเมื่อปีใหม่ผมก็ขับรถมาคนเดียวนะจากสุโขทัยถึงกรุงเทพเนี่ย10 ชั่วโมงแทบจะไม่ได้แวะพักเลย ปรากฏว่ามันดีขึ้นโดยผมเองผมรู้สึกได้ยังไม่ปักใจนะแต่พอมันดีขึ้นแล้วมันดีมาตลอด ผมคิดว่ามันหมายถึงพลังชีวิตเมื่อสุขภาพดีเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าให้มองโลกอย่างแจ่มใสนะฮะมองโลกมีสีสันองค์รวมแล้ววัฒนชีวาก็ช่วยคุณภาพชีวิตดีขึ้นผมว่า มันน่าจะเป็นวาระแห่งชาตินะ